สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับ 16 กันยายนนะครับ ก็วันนี้ มีฟุตบอลลงเตะกันมากมายนะครับ ก็วันนี้เรื่องของ บทวิเคราะห์วิจารณ์ก็จัดมา 2 คู่เหมือนเช่นเคยนะครับผม อ่ะ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนละกันนะครับผมจะไปดูบุนเดสลีกานะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่าง ไมนซ์พบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับผม ไมนซ์นะครับออกสตาร์ทปีนี้ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีนะครับ 6 เกมมี 10 คะแนนนะครับผมก็ผลงานช่วงหลังนะอาจจะมีการแพ้บ้างนะครับ แพ้ในการเจอกับทีมใหญ่ๆที่แข็งแกร่งกว่าก็พวกออฟเฟนไฮม์แล้วก็เลเวอร์คูเซ่นนะแต่ว่า ก็มีเกมหลายเกมที่ผลงานดีนะครับ อย่างเช่นการชนะกัดบัก นะครับไม่แพ้ยูเนียนเบอร์ลิน ชนะ อาร์สบวกแล้วก็ชนะโบคุมมานะครับก็ถือว่า ค่อนข้างจะผลงานดูดีเลยนะครับ ส่วนแฮร์ธ่าครับก็ตรงกันข้ามนะเพราะว่าออกสตาร์ทมา 6 เกมนะครับ ชนะเกมเดียวและแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันนะก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะ ตกลงไปนะครับ แต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยในการเจอกับเลเวอร์นะก็สามารถ แบ่งแต้มมาได้นะจากการเสมอ 2 ประตูต่อ 2 นะครับผม วันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของคุณภาพทีมแล้วก็ชื่อชั้นนะค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ สูสีกันใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดดูจากภาพรวมแล้วเนี่ย โอเคแหละทางฝั่งของไมนซ์อาจจะดูภาษีดีกว่า ตรงที่ผลงานในภาพรวมแล้วก็ วันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องเลือกเชียร์สักทีมผมมองว่า เกมนี้นะครับ มีความสูสีสูงมากนะครับผมแต่ว่าถ้าดูจากสถิติการพบกันช่วงหลังต้องบอกว่าไมนซ์ค่อนข้างคมกว่าชัดเจนนะครับ การเจอกัน 6 เกมหลังสุดนะครับไมนซ์ชนะไป 4 เสมอ 2 แล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับ แล้วก็การเล่นที่บ้านของตัวเองเนี่ยก็สถิติค่อนข้างดีนะครับผมวันนี้ราคาเปิดมาอาจจะดูแพงนะครับ ให้ไมนซ์ต่ออยู่ที่ 0.75 แต่ดูแล้วยังน่าเลือกต่อที่ ไมนซ์นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ฟุตบอลลีกเออนะครับ ก็จะเป็น เกมระหว่างโอแซเจอกับลอริยองนะครับ โอแซน้องใหม่นะผลงานยัง ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแพ้มา 3 เกมติดต่อกันนะครับ เจอกับ 3 ทีมใหญ่เลยนะ แพ้ลียง แพ้มักเซย แล้วก็แพ้กับแลนนะครับ โดนกดไปภาพรวมก็คือ 9 ประตูด้วยกันนะครับ ส่วนลอริยองที่ตรงกันข้ามเลยนะครับ ปีนี้ออกสตาร์ทได้ดีมากๆนะครับ ก็ตลอดช่วง 5 6 7 เกมที่ผ่านมา มีแพ้เกมเดียวคือการแพ้ให้กับลอริยอง แพ้กับรองไป 0-2-5 นะครับ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยผลงานดีนะครับ มีชนะถึง 5 เกมนะครับในการเจอกับแรน เจอกับเกรมองฟุตอาชาซิโอลียง แล้วก็น้องเนี่ยต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างดีเลยนะเกมรุกค่อนข้างจะเป็นจุดเด่นแล้วก็มีการพัฒนาให้เห็นนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าถึงแม้จะไปเยือนแต่ผมคิดว่าภาพรวมแล้วเนี่ย ลอริยองดูทรงดีกว่าภาพรวมดีกว่าความมั่นใจมีมากกว่านะครับราคาเปิดมาเสมอวันนี้ผมคิดว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ลอริยองจะบุกไปชนะได้นะครับเพราะว่าเจ้าถิ่นเองก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เดาทางได้ยากก็ให้มองที่ลอริยองก็แล้วกันนะครับผม อ่ะสรุปแล้วนะครับวันนี้2คู่นะครับที่ให้เลือกเชียร์กันนะครับก็จะเป็น มีไมล์นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นลอริยองก็เป็น2คู่ในวันนี้นะครับผมอ่ะนี่เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ